ดวงภาพรวมของชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำราศีของชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชาวราศีตุลนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะดูในรูปแบบจักรราศีทั้งหมด สิบสอง ใบด้วยกันนะครับ ให้ทุกท่านชาวราศีตุลตั้งจิตตั้งสมาธิไปพร้อมๆกับการสับไพ่นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดดาบ ชาวนากับงูเห่า ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งกระดุมพระ ไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดถ้วย โลกแห่งความฝัน ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งสหัชชะ ไพ่ขึ้นเป็นพื้นที่เล็กๆ หกถ้วย ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งพันธุ ไพ่ขึ้นเป็นคนบ้านเดียวกัน สามถ้วย ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งปุตตะ ไพ่ขึ้นเป็นชีวิตที่สั้นจะตาย หนึ่งไม้ ตำแหน่งที่หก ตำแหน่งอริ ไพ่ขึ้นเป็นรักเธอทั้งหมดหัวใจ ราชินีถือถ้วย ตำแหน่งที่เจ็ด ตำแหน่งปัตตนิ ไพ่ขึ้นเป็นเงินน่ะมีไหม เจ้าหญิงถือเหรียญ ตำแหน่งที่แปด ตำแหน่งมรณะ ไพ่ขึ้นเป็นกลัว เก้าดาบ ตำแหน่งที่เก้า ตำแหน่งสุภะ ไพ่ขึ้นเป็นเจ้าสาวไฉไล เจ้าหญิงถือถ้วย ตำแหน่งที่สิบนะครับ ตำแหน่งกัมมะ ไพ่ขึ้นเป็น Strength เธอเก่ง ตำแหน่งที่สิบเอ็ด ตำแหน่งลาภะ ไพ่ขึ้นเป็นครั้งหนึ่งไม่ถึงตาย สองดาบ ตำแหน่งที่สิบสองนะครับ ตำแหน่งวินาศ ไพ่ขึ้นเป็นเท่ากับที่เดิม สองเหรียญ ชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในเดือนนี้เป็นพลังงานของความรู้สึกมาซะเยอะเหมือนกันนะ รู้สึกที่จะทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับ ในความรู้สึกนั้นนะ สิ่งต่างๆเนี่ยมันมาพร้อมกับทั้งความกล้ากล้า ความกลัวกลัวกับ สิ่งที่คิดที่อยากจะทำด้วยนะครับในตำแหน่งของสุภะไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิง เจ้าสาวไชไลนะครับเจ้าหญิงถือถ้วยนะในสิ่งที่คุณตั้งใจนะสิ่งที่คุณเรียนรู้นะมันเป็น มันเป็นสิ่งที่คุณต้องทบทวนในหลายๆเรื่องที่ผ่านมาในอดีตนะและสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทุกข์หรือสุขไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องใดก็ตามมันเป็นสิ่งที่คุณ ต้องเผชิญหน้ากับมันนะครับกับความเป็นจริงในปัจจุบันและสิ่งเหล่านั้นที่คุณได้พบได้เจอในปัจจุบันนี้มันจะนำพาให้คุณเนี่ย ไขว่คว้าไปถึงความสำเร็จนะโอกาสต่างๆที่เข้ามาหรือปัญหาต่างๆที่มีอยู่เนี่ยให้คุณทำอย่างเต็มที่อย่าปล่อยผ่านนะอย่าไม่สนใจสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะเก็บเกี่ยว นะในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เข้ามานะทั้งผู้คนคนรอบข้างต่างๆทำอย่างเต็มที่มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะเรียนรู้ทั้งเรื่องของการศึกษาทั้งเรื่องของความรู้ใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆ อะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาก็ต้องศึกษาเรียนรู้อย่างถ่องแท้และคุณจะสามารถ นำสิ่งนั้นที่เข้ามาเนี่ยนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับมันอาจจะมีความกลัวอยู่บ้างนะเออจะมีความกลัวอยู่บ้างจะมีความทุกข์อยู่บ้างไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวคุณจะกล้าที่จะเผชิญหน้าแล้วก็ทำอย่างเต็มที่หรือเปล่าซึ่งตำแหน่งของตัวตนไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดดาบคุณยังมีความกลัวอยู่นะคุณยังมีความกังวลอยู่กังวลทั้งเรื่องคน กังวลทั้งเรื่องของสิ่งที่อยากจะทำแต่มันเหมือนแบบเฮ้ยกลัวว่ามันจะผิดพลาดหรือเปล่ากลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นหลากหลายอย่างเหมือนกันเพราะว่ามีความคาดหวังอยู่นะคาดหวังอยากจะให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นนะครับในตำแหน่งของศาสตร์ชาตำแหน่งคนรับงานไปขึ้นหกถ้วยมันก็ยังมีคนที่ไว้ใจได้นะอืมไม่ใช่ว่าในช่วงนี้คุณจะรู้สึก โดดเดี่ยวซะทีเดียวนะเออมันมีคนที่ไว้ใจได้อยู่บางครั้งคุณก็ต้องหันมามองคนข้างหลังบ้างนะครับคนที่ไว้ใจได้คนที่คุณรักคนที่คุณไว้ใจมีแต่บางทีคุณระแวงระวังเกินไปทำให้คุณเหมือนระแวงกันเองอ่ะอืมบางทีคนเขา เอ่อให้ใจกับคุณไปแต่คุณรู้สึกไม่อยากให้ใจใครในช่วงเนี้ยมันก็ทำให้มันเหมือนผิดใจกับคนรอบข้างได้ด้วยอันนี้ระวังให้ดีเหมือนกันนะครับในเรื่องของตำแหน่งอุปสรรคเนี่ยในตำแหน่งของอริ ไพ่เกิดราชีถือถ้วยนะครับเรื่องของความคิดที่จะต้องเอ่อประคับประคองเรื่องการใช้ชีวิตเยอะๆในเรื่องของความกลัวกังวลในเรื่องคนเนี่ยมันก็มีอยู่มากนะเออในเรื่องของความเข้าใจในการกระทำเข้าใจในเนื้องานเข้าใจในการใช้ชีวิตเข้าใจในเรื่องคนนะครับสิ่งที่สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยมันเหมือนว่าไอ้ความกังวลตัวเนี้ยมันทำให้เวลาจะคิดตัดสินใจแล้วก็ตามมันคิดเยอะเกินนะเออพอเวลาคิดเยอะเกินเนี่ยมันพอมันตัดสินใจแล้วมันตัดสินใจไม่เด็ดขาดเนี่ยไปคือในเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆประคับประคองบางทีประคับประคองแบบไม่ได้เต็มที่นะเออมันเป็นอุปสรรคคือในเรื่องของการตัดสินใจของตัวคุณนี่แหละเพราะมันมัวแต่คิดเยอะเนี่ยไพ่ขึ้นคู่ทั้งสองดาบทั้งสองเหรียญคือตัดสินใจที่มันไม่ขาดสักทีนะพอตัดสินใจไม่ขาดปุ๊บ ปัญหามันเกิดเยอะ อืม มัน มันเหมือนกับว่าได้แต่คิดแล้วคิดอีก นอนคิดนั่งคิด ตีลังกาคิดคิดไม่ออก เออ มัน มันยิ่งทำให้เวลามันล่วงเลยไปอ่ะนะ เวลาจะทำอะไรมันก็ต้อง เอ่อ ใช้สติปัญญาหรือหาถามหาคนรอบข้างก็ได้นะ คนที่คุณไว้ใจเนี่ย เราก็ขอคำปรึกษาก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของความรักคนโสดเป็นอย่างไรเนี่ย ชาวราศีตุลเนี่ย เอ่อ ในเรื่องคนโสดไปคือในเรื่องของความ การเข้าหานะ การเข้าหาคนนะ ไปคือในเรื่องของการทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ ไพ่ตำแหน่งของปุตตะนะ รักครั้งใหม่ที่จะได้พบได้เจอเนี่ย มันมากับ การรวบรวมความกล้าที่จะ เอ่อ ได้เจอคนดีๆนะ บางทีมันยังมีความกลัวที่ เอ้ย ไม่อยากจะไปเจอใครเยอะแยะมากมาย มันแบบอยากจะสร้างจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นก่อนนะ เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์ พบรักอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสมี แต่บางทีบางครั้งเนี่ย ถ้าหากตัวคุณไม่ออกไปไหนเลย หรืออยู่กับที่ไม่โฟกัสอะไรเลยเนี่ย เออ เปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนไม่มีประโยชน์อ่ะ <laughs> มัน มันอยู่ที่คุณจะเปิดใจหรือเปล่า เพราะจริงๆมันมีคนที่ เอ่อ เดินเข้ามาหาคนที่มา เอ่อ ประพบมาเจอคน คนที่จะทำให้คุณได้เปิดใจมันก็มีเหมือนกันนะครับ มาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างนะครับ สำหรับคนมีคู่นะ ในตำแหน่งของตัวตนไพ่ขึ้นเจ็ดดาบนะ มีความกลัวกังวลในเรื่องของอนาคต กลัวกังวลในเรื่องของการวางแผน เฮ้ยว่าจะเอายังไงกับความรักให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะ คือถามว่าคนทั้งคู่เนี่ยมันก็ไม่เชิงเป็นปัญหา มันจะเป็นเชิงเรื่องของความกลัวมากกว่า กลัวอนาคต กลัวว่าจะไปกันไม่รอด กลัวว่ามันจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ กลัวว่ามันจะมีบุคคลที่สาม บุคคลที่สี่เข้ามา มัน มันค่อนข้างคิดเยอะในมุมมองของคุณนะ ส่วนคนรักของคุณเนี่ย หรือว่า เอ่อ ตำแหน่งของปัตตานีนะ คู่ครองของตัวคุณเนี่ย ไพ่ขึ้นเป็นเงินมีไหม ไพ่ขึ้น เอ่อ เจ้าหญิงถือเหรียญเนี่ย บ่งบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาก็ค่อนข้างคิดมากเหมือนกัน แต่เขาเป็นห่วงเรื่องของความมั่นคง แล้วก็อยากจะให้มันมีการสร้างหรือสานสัมพันธ์ในบางอย่างร่วมกัน หรือทำธุรกิจร่วมกัน หรือมีการสร้างข้อตกลงบางอย่างให้มันไม่เกิดความระแคะระคาย ให้มันเกิดความสบายใจให้เกิดขึ้น มันต่างฝ่ายต่างคิดกัน คนละทิศคนละทางอ่ะ เออ แต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกันกับความที่มันก็อยากได้ความมั่นคงนั้น การพูดการคุยการเข้าหา มันก็จะเป็นจุดหลักสำคัญที่เป็นการสานสัมพันธ์ที่ดี และเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์ ความรักหวานชื่นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในช่วงนี้มันเป็นช่วงการสานสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นเกิดจากการพูดคุยนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะ เอ่อ คนที่กำลังหางานในตำแหน่งของกรรมะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น strength ไพ่ขึ้นเธอเก่งนะ ในเรื่องงานช่วงนี้ต้องขยันขันแข็งหน่อยนะ ในเรื่องของการหางาน ในเรื่องของการหาโอกาส หาลู่ทางช่องทางต่างๆนะ ด้วยความรู้ความสามารถตัวคุณเนี่ย คุณทำได้นะ แต่เป็นการต้องพัฒนาตัวเองนะ จากการศึกษา จากการเรียนรู้ จากการ เอ่อ ช่วงนี้มันต้องอ่านหนังสือเยอะๆในเรื่องของการ เอ่อ ดูว่างานที่จะไปทำเนี่ยคุณจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างจะได้ไม่เกิดความผิดพลาด ซึ่งตำแหน่งของสหัชชะตำแหน่งของคนรอบข้างคุณมีเพื่อนหรือมิตรภาพที่ดีที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือหรือว่าให้คำปรึกษาที่ดีดังนั้นคุณก็ไม่อยู่คนเดียวนะเออมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลืออยู่แล้วทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งคนรอบข้างก็จะเป็นสาย support ตัวคุณที่ดีนะนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีโอกาสได้งานนะมีโอกาสได้งานอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นอยู่ความขยันขันแข็งขึ้นอยู่กับใจมุ่งมั่นต่อสู้ของคุณนั่นเองนะครับ มาดูสำหรับคนที่มีงานคนทำงานประจำและธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไรนะครับในตำแหน่งของกรรมะไพ่ขึ้น strength นะไพ่ขึ้นเธอเก่ง คือคุณมีความสามารถอยู่แล้วนะคนทำงานประจำเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ต้องเข้มแข็งนะต้องอดทนนะคืองานมันเข้ามาเยอะมีคนเอางานมาให้คุณซะเยอะเลยนะไพ่ขึ้นว่ามีเหมือนกับว่ามันต้องรับผิดชอบนะหลายๆอย่างนะค่อนข้างจะ ซีเรียสนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องระวังเรื่องของเอ่อตัวเลขระวังเรื่องของการเซ็นชื่อต่างๆนะใครทำงานเลยตรงเนี้ยเหมือนใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับตัวเลขทำงานเกี่ยวกับต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเงินทองทองเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันมันก็ค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยงอย่าไปเซ็นเอกสารอะไรมั่วซั่วก็แล้วกันนะครับหรือเวลาจะเซ็นเอกสารหรือเซ็นอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องดูให้ดีรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะเออคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคือต้องบอกนี้ว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเอ่อหาโอกาสตัวเองแล้วมันมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องรวมไปถึงเรื่องของคนที่เอ่อมาหวังผลประโยชน์กับตัวคุณจะไปดิวอะไรกับใครเกี่ยวกับการ ไปพบไปเจอหุ้นส่วนใหม่ๆเนี่ยอ่ะก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันมีมีสิทธิ์ที่จะเจอหุ้นส่วนที่ไม่ดีใหม่ๆนะเก่าๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ระวังใหม่ๆมากกว่าที่จะมาชวนลงทุนแล้วเหมือนกับเบี้ยวอ่ะเหมือนกับไม่ไม่ได้สนใจใส่ใจหรือทำให้เหมือนเขาคล้ายๆกับเป็น พี่มิจฉาชีพนิดหนึ่งเหมือนกันระวังให้ดีนะในเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงนี้ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังเออระวังเรื่องเอกสารต่างๆด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของตำแหน่งของสหัชชะในตำแหน่งของคนรอบข้างนะเฮ้ยดีนะเนี่ยนะคนทำธุรกิจในช่วงนี้ก็สามารถหาคำปรึกษาจากคนรอบข้างได้หรือผู้รู้นะหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยในการตัดสินใจของตัวคุณเนี่ยได้ดีขึ้นก่อนที่จะลงมือลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยก็อย่าเพิ่งตัดสินใจคิดอะไรคนเดียวก็แล้วกันนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์งานเติบโตในอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะหนักในเดือนนี้แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีหรือเป็นจุดที่ทำให้มันเกิดความสำเร็จได้นะเพียงแค่ต้องใช้สติในการตัดสินใจนั่นเอง มาดูเรื่องของการเงินตำแหน่งของกระดุมพระไพ่ขึ้นเจ็ดถ้วยในช่วงนี้มันมีความคิดความฝันอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นโปรเจกต์เยอะนะเออรวมไปถึงนี่จ่ายไปกับเรื่องไปเป็นเรื่องซะเยอะเหมือนกันนะความแบบเนี่ยคือใช้จ่ายจนแบบเงินนะมีไหม <laughs> คือมันเจอเรื่องรายจ่ายเยอะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันคุมได้นะเออแต่ว่าการคุมได้เนี่ยคุณจะต้านทานกิเลสตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าแล้วเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์เงินไม่ขาดมืออยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะระวังเหมือนกันว่าเงินมาเยอะก็หมดไปได้ไวเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรนะในตำแหน่งของลาภะไพ่ขึ้นสองดาบนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องโชคลาภมีความไม่แน่ไม่นอนเยอะนะดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์รับเงินก้อนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงนี้เรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขเนี่ยไม่ค่อยมีมากนะก็อย่าเพิ่งไปเอ่ออะไรเยอะแยะมากมายนะเราเน้นเรื่องการกระทำนะเพื่อจะให้เกิดเงินกระทองเกิดจากมือสองมือของตัวคุณนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับสุขภาพช่วงนี้ระวังเรื่องความเครียดนะเครียดก็จะนำพานะในเรื่องของการเป็นไมเกรนนะการปวดหัวข้างเดียวการปวดหัว แล้วก็ลามไปถึงการปวดหลังปวดคอด้วยนะเออค่อนข้างจะปวดนะใครที่เป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับไมเกรนอันนี้ก็ต้องระวังให้มากๆเหมือนกันนะครับรวมไปถึงเอ่อมันเหมือนลามมาถึงในเรื่องของการนอนไม่หลับด้วยนะเออบางทีมันเครียดคิดเล็กคิดน้อยคิดมากนอนหลับนอนหลับไม่เพียงพอนะก็จะทำให้มันเป็นการทำลายสุขภาพของตัวคุณไปเรื่อยๆได้ด้วยและแถมอีกหนึ่งอย่างนะใครที่ดื่มบ่อยๆเออเกี่ยวกับเหล้านะดื่มเหล้าดื่มสุราต่างๆก็เพลาๆบ้างถ้าใครดื่มถ้าใครไม่ดื่มก็ยิ่งดีนะเออก็ยกนิ้วให้ <laughs> ก็มันเป็นเรื่องของการช่วงนี้นะมันเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพบางคนเครียดเนอะเออก็ต้องไปดื่มไปปาร์ตี้หน่อยก็ไม่ว่ากันแต่ก็ มากเกินไปมันก็เป็นการทำลายสุขภาพนะ มาดูเรื่องของคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นสืบชะตา ไพ่ขึ้นเป็นปีมะโรง ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ทุรคานะครับในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับครูบาอาจารย์ในเดือน ในเดือนนี้นะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการ เอ่อทำทุกอย่างให้ดีขึ้นนะการที่จะทำให้ชะตาของตัวคุณเนี่ยมันเหมือนมีการส่งเสริมให้ชะตาคุณดีขึ้นเนี่ยเกิดจากการทำบุญสร้างกุศลนะครับเกิดจากการที่คุณอยู่ในศีลในธรรมนะการเอ่อสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้นะการไหว้พระสามวัดเจ็ดวัดเก้าวัดก็ได้ในเดือนนี้เป็นการเสริมดวงให้ตัวคุณเนี่ยดีขึ้นทำให้คุณเหมือนมีความสง่านะมีออร่านะออร่าแห่งบุญเนี่ยนะทำให้คุณดูมีแรงดึงดูดที่ดีเออทำให้คุณมีเสน่ห์มีเมตตามากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยทำให้คนนิยมชมชอบคุณมากขึ้นจากการที่คุณสร้างบุญสร้างกุศลนั่นเองและสิ่งนี้มันจะทำให้เป็นสิ่งที่ทำให้อะไรก็ตามที่คุณอยากได้คุณก็จะได้อะไรที่คุณ ไม่อยากจะได้มันก็จะปัดเป่าหายไปอย่างเช่นในเรื่องของเงินทองงานนะความรักมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ทุรคานะไพ่ขึ้นพลังอำนาจนะไพ่ขึ้นเป็นพลังอำนาจไพ่ขึ้นในเรื่องของ พลังงานของความตั้งใจนะความกล้าที่เผชิญหน้าความกล้าที่จะเอาชนะกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้คุณมีความกล้าที่จะเอาชนะความกลัวและต่อสู้กับความเป็นจริงนะทุกอย่างจะสำเร็จได้โดยถึงให้คุณไปไหว้พระแม่ทุรคานะครับในช่วงนี้ถ้าใกล้บ้านคุณมีเกี่ยวกับวัด ฮินดูนะคุณสามารถไปขอพรกับพระแม่ทุรคาได้นะครับหรือคุณศรัทธาต่อพระแม่ทุรคาอยู่แล้วแล้วมีเทวรูปอยู่ที่บ้านก็ไหว้ที่บ้านก็ได้นะครับคุณสามารถจะไปไหว้นะครับพระแม่ทุรคาในที่วัดเทพมนเทียนหรือวัดวิษณุนะครับให้ท่านปกปักรักษาประทานพรให้คุณมีความกล้าให้คุณมีความสำเร็จในทุกเรื่องทุกอย่างได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ